ใครที่ชอบกินอาหารสายเกาเตรียมท้องให้พร้อม เพราะคลิปนี้นะมีแต่ของแซ่บอร่อยแบบไม่ต้องบินไปไกลถึงโซลเป็นร้านที่มาซ้ำบ่อยมาก
และ
รสชาติถูกใจต้นตำรับแท้ๆ กับร้านชอนมันนั่นเองมาที่สาขาราชพฤกษ์สาขานี้นะจะเป็น
จุ
feel แบบบ้านเกาหลี ข้างนอกว่าจึ้งแล้วเข้ามาก็ feel อบอุ่น แถมมีตู้เกมให้เล่นจริงๆ อันเนี้ยนำเข้าจากเกาหลีเลยนะ และเมนูเขาก็มีเยอะมาก เริ่มด้วยเมนูจูกุมิซังยอบซอน จะเป็นปลาหมึกแล้วก็ซอสที่ล้อมไปด้วยหมูสามชั้น
เผ็ด
เมนูเนี้ยในเกาหลีคือฮิตมากเซตเนี้ยคือคุ้มกินได้สองคนแบบอิ่มพนักงานเขาก็จะมาผัดให้ที่โต๊ะ
สั่ง พี่
ใครที่ชอบรสชาติสไตล์แบบเข้มข้นไม่พลาดเซตนี้
ต้อง
จะกินคู่กับผักหรือว่ากินเปล่าๆก็อร่อย ปลาหมึกมีความหนึบหมูสามชั้นก็อร่อย เข้ากันกับผักเข้ากันกับซอสมากๆอยากให้ได้ลอง
อยาก
กินไปสักแป๊บพี่พนักงานก็จะมาผัดข้าวให้เราจ้า จะเป็นข้าวที่มีสาหร่ายโปะด้านบนนำมาผัดคลุกกับซอส แล้วเขาก็จะเกลี่ยข้าวให้เต็มกระทะแล้วก็ลงไข่กุ้งไปเลย มันจึ้งมากแกเพิ่มความน่ากินเข้าไปอีก ไข่กุ้งคือปกคลุมไปทุกอณู กินเข้าไป texture คือเลิศซดคู่กับซุปกิมจิร้อนๆแล้วอร่อย ต่อด้วยเมนูสุดฮิตอย่างโรเซ่ต็อกบกกี ต๊อกนุ่มๆกินคู่กับซอสโรเซ่ที่มีความ creamy หวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆ ฟินไปเลยจ้ะแม่ และนี่ไก่ทอดชอนมันที่มีแผ่นชีสแปะอยู่ด้านบน ตัวไก่จะเลือกซอสได้ด้วย กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ชีสหอมๆสายชีสต้องปลื้ม บอกเลยว่าที่นี่ครบสูตรความเกาหลีแบบจัดเต็ม อร่อยจนต้องบอกต่อตามไปกัน